สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งฟาร์มหอยเชอรี่สีทองขอนแก่นนะคะ ชื่อพี่หนึ่งนะคะหนึ่งสุภาพรป้องรอดค่ะ ที่แรกก็เฮ็ดเป็นอู่ซ่อมรถยนต์นะคะบัดทีนี้ช่วงนั้นมันเป็นวิกฤตช่วงโควิดนะคะพ.ศ. 62 63เนี่ยค่ะเป็นโควิดนะคะไปไสบ่ได้บัดนี้ก็เลยมาปลูกผักอยู่ในสวนของเฮานี่นะคะแต่กี้ มันก็สิเป็นเนื้อที่แค่บ่หลายนะคะ75ตารางวาเนาะค่ะ บัดนี้มื้อนั้นอยากกินหอยนะคะอยากกินหอยแห้งไปซื้อตำมั่วเขาก็ใส่หอยดำนะคะหอยเชอรี่สีดำหอยนาเฮาเนาะค่ะใส่น้อยก็เลยคิดว่าเอ๊ะเฮาสิเลี้ยงได้บ่หอยเชอรี่สีทองเอ้ยหอยเชอรี่เฮานี่ล่ะค่ะบ่ได้คิดว่าเป็นทองนะคะตอนนั้นก็เลย search เข้าไปหาค้นหาว่าสิซื้อกระชังบกนะคะ กระชังบกมาเลี้ยงหอย บัดนี้ มันก็เลยไปเห็นบักหอยสีทองนะคะเชอรี่สีทองก็เลยว่าเอ๊ะมันคืองามแท้แล้วก็หัวมันก็เป็นเหลืองๆนะคะเป็นตาแซ่บกว่านะคะ แต่ว่ามันมี พันธุ์ขายที่แพงนะคะตอนนั้น บัดนี้ก็คิดว่าเอ๊ะไหนๆจะเลี้ยงแล้วเลยลองสีทองเพื่อมันเป็นตลาดดีนะคะตอนนั้นก็เลยลองสั่งมาเลี้ยงอยู่ประมาณ 3,000 บาทนะคะแล้วก็มีไข่ของเขาพร้อมมาฟักนะคะ มาฟักตอนแรกก็ไข่ฟอเบิดนะคะที่เขาส่งมาให้ฟักเนี่ยคือฟอเบิด หลังจากนั้น เราก็เลยไปเห็น YouTube ของเกาหลีนะคะที่เขาเลี้ยงหอยในฟาร์มนะคะเป็นหอยเชอรี่ดำเราก็เลยศึกษาวิธีการเลี้ยงนะคะเป็นการฟักไข่แบบใดเอาไข่ไปอบแบบใดนะคะพัฒนาการเป็นจั่งใดเรียนรู้มาแล้วก็เอามาปรับใช้อยู่ในฟาร์มนะคะหลังจากนั้นก็ประสบความสำเร็จมานะคะฟักไข่ อนุบาลได้ ดีนะคะ ของหนึ่งนี่สิใช้บ่อปูนนะคะบ่อปูนนี่ก็ขนาด2คูณ 2.5 เมตรนะคะก็สามารถใส่ได้หลายอยู่ค่ะจั่งพ่อแม่พันธุ์จั่งซี้ก็ใส่ได้400-500 ตัวเลยนะคะ แล้วก็มีบ่อกระชังบกเป็นบ่อพะยางนะคะ บ่อพะยางของหนึ่งก็สิเป็น2เมตรคูณ3เมตรนะคะก็สามารถใส่หลายได้คือกันนะคะ500ถึง600ตัวนะคะ ตามจำนวนที่ปริมาณที่พอดีนะคะคันหลายไปกว่านี้ก็เบียดกันแหย่กันมันก็บ่ใหญ่นะคะหรือคันน้อยกว่านี้ก็ได้อยู่นะคะแต่ว่าบ่ควรเกินบ่ควรหลายนะคะเพราะว่ามันเบียดกันมันใหญ่ช้านะคะ หนึ่งก็สิมาเบิ่งน้ำว่าน้ำเขาเสียบ่น้ำเน่าบ่นะคะคันเราสังเกตว่าน้ำเขาออกสีขุ่นๆมีกลิ่นแล้วเราก็เริ่มเปลี่ยนน้ำนะคะ คันสมมุติว่าน้ำยังใสยังดีอยู่สิ4-5มื้อก็ช่างนะคะจะบ่เปลี่ยนแต่ว่าถ้าสังเกตว่ามื้อนี้เราให้อาหารเสริมของเขาก็คือพวกอาหารเม็ดจั่งซี้นะคะน้ำมันก็จะเสียไวเราก็ควรเปลี่ยนน้ำออกนะคะแล้วก็หลักๆก็หาพืชน้ำหาจอกหาแหนมาเสริมเป็นอาหารให้เขากินนะคะ อยู่นี่สิมีแต่เชอรี่สีทองนะคะเชอรี่สีทองนี่ก็สิมีอยู่2สายพันธุ์นะคะก็คือเป็นเปลือกสนิมกับเปลือกทองค่ะ เปลือกทองเขาก็สิมีสีออกส้มออกเหลืองนะคะคันเปลือกสนิมก็สิเป็นออกสีน้ำตาลนะคะสีโกโก้ไปจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าเนื้อเขาจะเป็นทองทั้งเบิดนะคะ อันนี้เราสิเบิ่งฝาเขานะคะเบิ่งตัวผู้ตัวเมียเนี่ยให้เราสังเกตอยู่ที่ฝาฝาตัวผู้จะเป็นฝานูนนะคะฝาตัวเมียจะเป็นฝาเรียบเป็นแอ่งลงนะคะ หรือมือใหม่นะคะคันตัวน้อยมันก็สิบ่งบอก ฝายากนะคะให้เราเบิ่งที่ก้นหอยก้นหอยเนี่ย ตัวผู้เนี่ยเขาสิเป็นก้นออกดำออกบ่ดำนะคะตัวผู้ออกบ่ดำแต่ว่าตัวเมียนี่ก็จะออกดำๆไปถึงก้นขวของก้นหอยเลยนะคะ ก็แยกระหว่างก้นนะคะก้นขาวก้นดำ ช่องทางการขายก็สิมีหน้าฟาร์มนะคะขายหน้าฟาร์มแล้วก็ขายออนไลน์นะคะขายทุกช่องทางของออนไลน์นะคะก็เป็นพวกFacebook TikTok อิหยังพวกนี้ล่ะค่ะก็เลยลองโพสต์ขายในโซเชียลเบิ่งคือคนอื่นว่า เขาขายได้แล้วลองโพสต์เบิ่งหอยเรางามๆเนี่ย ปรากฏว่ามีคนสั่งหลายนะคะสั่งเข้ามาซื้อทางออนไลน์นี่หลายแรงนะคะจนว่าหอยบ่พอขาย ออเดอร์คือจั่งหลายๆคลิปที่หนึ่งเคยเว้าไปจั่งซี้ก็ถึงแสนโตนะคะแต่ว่าบ่มีหอยส่งให้ลูกค้าหลังจากนั้นก็เป็นที่มาของการเลี้ยงมาเรื่อยๆนะคะจนตลาดดีออเดอร์มีตลอดแต่ว่าหอยเราเนี่ยเลี้ยงบ่ทันใหญ่บ่ทันนะคะ ราคาตอนนี้อยู่นี่สิขายเป็นว่าแม่นทุกไซส์นะคะเริ่มตั้งแต่ไข่พู้นล่ะไปไข่แล้วก็จะเป็นไซส์เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10แล้วก็เป็นพวกกิโลนะคะพวกกิโลก็เป็นเราสิคัดเกรดจักหน่อยว่าคือจั่งเป็นสนิมหรือเป็นเปลือกบ่สวยจั่งซี้เราก็สามารถเอามาออกกิโลได้คันอันใดเป็น เปลือกสวยๆที่เราคัดเป็นสายพันธุ์นะคะเราก็สิขายเป็นแม่พันธุ์ ขายเป็น ที่เอาไปขยายพันธุ์ได้ที่มันสวยนะคะตอนนี้คนก็นิยมแบบว่าเปลือกสวยงามจั่งซี้แหมค่ะ รายได้ ช่วงนี้มันหอยบ่มีนำนะคะคันมีหอยจั่งซี้ก็หลายนะคะจั่งช่วงปี63 64จั่งซี้ก็คือขายดีนะคะรายได้ก็ถึงแสนกว่าบาทอยู่นะคะรายได้ต่อมื้อก็สิอยู่หว่าง 1,000 ถึง 3,000 บาทประมาณเนี้ยค่ะ สำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงนะคะตลาดตอนนี้นี่ยิ่งเป็นตลาดที่แบบว่าอยากกินนะคะอยากกินแต่ว่าบ่มีหอยกินนะคะคือแต่ก่อนนี่คนอยากเลี้ยงเพื่อว่าขยายเอาพันธุ์เนาะค่ะแต่ตอนนี้นี่คนอยากกินแต่ว่าบ่มีปริมาณหอยที่สิให้ลูกค้านะคะออเดอร์เนี่ยสั่งทีละ300โล ส่งลูกค้าได้ทีละ70-80โลนะคะบ่มีหอยนะคะมันก็ใหญ่บ่ทันอยู่นี่ที่แรกก็เฮ็ดว่าเสริมแต่ตอนนี้เป็นรายได้หลักมื้อหนึ่งนี่รายได้1 ถึง 3,000 บาทนี่เฮาอยู่ได้นะคะขอแค่เฮามีหอยนะคะ คันมื้อใดบ่มีหอยก็บ่มีรายได้นะคะ ช่องทางการติดต่อของหนึ่งก็ทักเฟซหนึ่งเข้ามาได้นะคะที่น้ำหนึ่งนะคะน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ในเพจนะคะเพจน้ำหนึ่งฟาร์มหอยเชอรี่สีทองนะคะหรือผู้ใดสะดวกมานะคะที่หน้าฟาร์มจั่งซี้ก็ได้นะคะอยู่หน้าฟาร์มก็อยู่หน้าถนนมาริวันเลยนะคะอยู่ ตรงข้ามวัดท่าประชุมบ้านดอนดูนะคะ อยู่ฝั่งบ้านโศกม่วงนะคะตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นค่ะ